ฝนตกแต่เช้าวันนี้เลย กว่าจะได้เริ่มอะไรกันก็ลื่นไหลแล้วก็
ครับ
ทีมงานเรา ก็กำลังรื้อนะ
ครับ
รื้อแล้วก็เริ่มเอาขนไม้ลงข้างล่างแล้ว
ครับ
ลงข้างล่าง
วันนี้วันที่3เนาะอาจารย์
วันที่3แล้วแล้วก็ไอ้พวกระแนงไอ้พวกข้างบนเนี่ยเริ่มทยอยลงมาแล้ว นะ พวกพี่ๆเขา ลุงชัยลุงวิสูตร แล้วก็ทีมอีกหลายทีมที่รวมกันมา เมื่อคืนก็หลับกันสบาย
นี่ก็
เนี่ยเราจะเห็นไม้ระแนงที่บอกแล้วไงว่าจะหนาพิเศษ นะ หนา
นี่คือไม้ระแนง
ครับผมเป็นระแนงเราใช้ระดับนี้เลยครับ เป็นไม้เลี่ยมเลยนะ
ไม้เหลี่ยม
เป็นไม้เลี่ยมเลยไม้เลี่ยมนี่คือทั้งสองด้านเท่ากันเนี่ย เราเห็นดูเฉพาะช่วงตะปูเห็นไหม ตะปูก็จะใหญ่มากถ้าเป็นระแนงที่ตะปูใหญ่มากเนี่ยอันนี้ครับต้องพับตะปูด้วยเห็นไหมเราใช้ ในทุกกันตอนนี้เราทยอยรื้อต้องก็ไม่อยากจะกวนสมาธิอะไรเขามากนะครับเราจะพามาดูตรงนี้เพราะว่า
ป่ะเราไปช่องนู้น
ทำมันทั้งลื่นด้วยและระมัดระวังด้วย เราทยอยลงข้างล่างเห็นไหม ส่งต่อมันต้องอยู่ด้วยความสามัคคีและรู้ใจกันเห็นไหมไอ้ส่วนนั้นมันเริ่มโยลง เดี๋ยวเขาจะเบ่งว่าจะต้องคานไม่ให้เรือนมันล้ม ส่วนเนี้ย คือส่วนเพดาน
ก็เมื่อวานฝนตก
ฝนตกหนักมากทั้งคืนเลยครับก็เพิ่งหยุด ก็จากรื้อจากส่วนบนแล้ว เนี่ย
หลังคาไปหมดแล้ว
หลังคาแล้วก็จะเหลือจาก
แล้วก็กอนไม้
ใช่
รื้อลงหมดแล้ว
ก้อนไม้รื้อลงหมดละ จะเหลือเฉพาะไอ้ตัวโครงสร้างใหญ่ๆนะ แล้วเตรียมมัดไม้ที่ เตรียมจะลงเราเดินก็ต้องระวังนะครับช่วงนี้
นี่คือแพ็คไว้แล้ว
แพ็คมาแล้ว
แพ็คไว้ส่วนนึง
แล้วก็วิธีทำต้องแพ็คเป็นมัดอย่างเงี้ย แพ็คเป็นมัด แล้วส่วนของ ตัวสลักอะไรพวกนี้มา ทุกคนจะ เวลาเรา ทำการเนี่ยเราจะ mark ไว้ ต้องว่าจริงๆเลยเพราะว่ายิ่งดูในความอะไรเนี่ยเวลาฉ่ำน้ำแล้วนะเราจะพา สมบัติของตระกูล
โอ้
เรียนกับ
นี่โดนน้ำนี่สีสวย
คุณทวดต้นตระกูลของบูด้วยนะ เราจะพากันไปดีเราอธิษฐานต้องใช้กันเพราะหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมีองค์ประกอบหลายอย่างที่ ลำพังแต่ฝีมือความตั้งใจเนี่ยมันต้องผสมผสานกับการวางแผน กระบวนการมันก็ อยากจะบอกกับทุกคนที่ ติดตามก็แล้วกันเราเป็นห่วงแล้วก็ด้วยความห่วงใยที่ทุกคนจะห่วงว่าการรื้อเฮือนโบราณอะไรเนี่ยทำไงที่ให้ได้เหมือนเดิมก็ต้องปาณีตทุกขั้นตอนครับมันเป็นไปด้วยความรักมาและก็ที่งดงามที่สุดสำหรับกรณีของเฮือนในบางหรือว่าเฮือนในบ้านบางไทรสุราษฎร์หลังนี้นะคือทายาทเจ้าของโดยเฉพาะบลูเนี่ยติดตาม ดูทุกขั้นตอนจะได้เห็นว่า ทำไมมันต้องมีค่าใช้จ่ายในส่วนที่คุณจะจ่ายอะนะแล้วมันจะสมเหตุสมผลแล้วก็ในเรื่องเพราะว่า เราคิดดูกว่ามันจะทำมาเป็นชิ้นแต่ละอย่างเนี่ยพอได้ศึกษาคุณค่าความหมายเนี่ยซึ่งตอนหลังเนี่ย เหมือนพอเราเริ่มทำข้อมูลก็เริ่มไหลมานะความเข้าใจเกิดขึ้น มันจะไม่ต่างกันหรอกมันแทบจะย้อนไปนะมันแทบจะเหมือนตอนตาทวดต้นตระกูลทำอ่ะก็เกิดจากการคิดและเกิดความพยายามหลายอย่างเนี่ยไม่แตกต่างกันนะความรู้สึกมันอาจจะอยู่เดิม หลักการที่สำคัญที่เราจะไม่ทิ้งเนี่ยอย่างที่บอกว่าวิธีทำเฮือนโบราณ หรือการทำรักเฮือนโบราณเนี่ยก็คือ อย่าไปเปลี่ยนแปลงอะไรนอกจากส่วนที่เสียวันนี้จะชี้ให้ดูอย่างเช่นว่า เสียเนี่ยจริงๆเราก็เปลี่ยนให้เหมือนเดิม เหมือนเดิมไซส์เดิม ให้ลักษณะพวกนี้ได้แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องไม่ขาดหายไปเขาเรียกว่าจิตวิญญาณหรือว่าในความเป็นสปิริตสิ่งต่างๆที่มันมีเหตุผลจากการใช้แล้วมาออกแบบดีไซน์พวกนี้เราต้องรักษาไว้ แล้วเราสำหรับ วันนี้เราเท่านี้ก่อนนะแล้วเราค่อยติดตามอะไรต่อไป
ครับ
เล็กๆน้อยๆนะ